มีน้องหมีมาต้อนรับนะฮะ ปิดลงสวนหลัง สิบแปดนาฬิกา
งดนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาภายในร้านนะคะร้านปิด สิบแปดจุดสามศูนย์ น นะคะ หกโมงครึ่งนะฮะ พามาดูบรรยากาศของ โอทูคาเฟ่ ไร่ขิงสามพรานนครปฐมนะฮะ
คนเดียวค่ะ
พาเดินเข้ามาดูบรรยากาศของร้านก่อนนะคะ ที่นั่งเขาก็จะอยู่บริเวณร่องสวนนะคะ เป็นร่องสวนมะพร้าว เป็นร้านอาหารกึ่งคาเฟ่นะคะ อยู่บริเวณร่องสวนมะพร้าวเลยนะคะ ก็ที่นั่งมีเยอะนะ มีถึง หนึ่งร้อยเก้า ที่นั่งเลยนะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นโซนไปนะ เมนูของหวานนะคะ เมนูเค้กที่นี่เค้กอร่อยนะคะ แนะนำนะเค้กมะพร้าว แต่วันนี้เราจะสั่งเค้กลูกตาลอัญชันนะคะ ก็ราคาก็อยู่ประมาณ เก้าสิบเก้า บาทไปจนถึง หนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะคะ แล้วก็ราคาเครื่องดื่มก็เริ่มต้นที่ ห้าสิบห้า ไปจบอยู่ที่ประมาณ อ่า เก้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งจะเป็นพวกน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ อันนี้เป็นเค้กลูกตาลอัญชันนะ ราคา เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็น้ำมะพร้าว แล้วก็น้ำแร่นะคะ ทั้งหมด สาม อย่างรวมกัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะฮะ
โอเคนะคะ สำหรับบรรยากาศของ โอทูคาเฟ่ นะคะ อยู่ซอยวัดไร่ขิง สิบหก นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ